สวัสดีนะคะ ทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพรสวรรค์ชาแนลนะคะ พอดีพรสั่งของมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ เดี๋ยวพรจะมาแกะนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะเป็นแพ็คมาให้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าจะเป็นอะไร มันมืดมากเลย นี่นะคะ สั่งมา50ชิ้นนะคะ ใครรู้ไหมคะว่าอะไร ห่อมาดีมากนะคะทุกคน เห็นเขาสวยนะคะ พรก็สั่งมานะคะ ที่พรสั่งนะคะ จะเลือกหาอันที่เขามาส่งเร็วๆนะคะ ก็เห็นว่าเขาสวยด้วยนะคะ ก็เลยสั่งนะคะ ต้องเช็ดล้างทำความสะอาดดีเลยนะคะ เดี๋ยวพรจะเอาโหลเข้าไปเข้าเครื่องล้างจานนะคะ ฝาเขาก็จะเช็ดดีๆหน่อยนะคะ นี่นะคะเขาก็จะประมาณนี้นะคะ แกะออกจากกล่องแล้วนะคะ แกะออกจากพลาสติกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาออกจากกล่องพลาสติกอีกนะคะ เนี่ยค่ะ เอาออกแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เก๋ดีนะคะ แต่ว่าก็จะมีฝุ่นหน่อยนะคะ ก็เห็นเขาสวยแล้วค่ะนะคะ ก็เลยสั่งนะคะ สั่งไป เดี๋ยวพรขอแกะออกจากกล่องพลาสติกก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นกระปุกที่พรล้างไว้นะคะ ล้างแล้วนะคะนี่ มาเช็ดฝากันนะคะ นี่ พรจะใช้ผ้านะคะ ชุบน้ำแล้วก็เช็ดนะคะ แล้วก็เอากระดาษเช็ดอีกรอบหนึ่งนะคะ กระดาษแห้งนะคะ พรก็ลืมคิดนะคะว่าถ้าใช้พวกกระสอบนะคะ พวกอันนี้ตกแต่งแล้วเขาจะมีขนนะคะ แต่ก็เช็ดได้นะคะ กระปุกพรก็เอาไปเข้าเครื่องล้างจานนะคะ ทำความสะอาดเขานิดนึงนะคะ ก่อนที่จะปิดฝานะคะ พรก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จนะคะ ทุกคนคงจะรู้นะคะว่าเป็นอะไรนะคะ อันนี้เป็นของชำร่วยนะคะ หรือว่าของขอบคุณแขกนะคะ ที่มาในงานนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพรจะมาปิดฝาก่อนนะคะ กลัวฝุ่นจะเข้านะคะ แต่ตอนปิดฝานี่แหละค่ะจะยากหน่อยนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะนี่ ใส่เขาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ เหลืออยู่3ขวดนะคะ3กระปุก ก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำผึ้งแล้วนะคะ เขาก็จะประมาณนี้ โอเคค่ะทุกคน เราใส่กล่องแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนว่าใส่กล่องหรือไม่ใส่กล่องจะสวยกว่ากันคะ แต่วางแบบนี้ก็สวยนะคะ วางแบบนี้เลยก็สวยนะคะ เสร็จแล้วนะคะของชำร่วยนะคะ ของขอบคุณแขกนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ คลิปนี้พรก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พรด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พรด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ